ครับ ได้แล้วครับ
วันนี้เป็นวัน อาทิตย์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันทำการศึกษาวิชาสัจจยมกะ การสองปุคคละ ณ ปทว วันนี้เป็นวันแรกของการสอน ทำไมเขามองมาอย่างไร
อ๋อ มองเพื่อตั้งตั้งสมาธิฟังเขาค่ะ
สมาธิตั้งไว้ที่นั่น
ค่ะสมาธิตั้งตรงนี้แต่ฟัง
หรือลำโพงไม่ค่อยได้ยิน
ได้ยินได้ยินค่ะ
หันลำโพงออก เออเออได้ น่าจะได้นะ ดังไปไหม ประมาณนี้นะ การสองปุคคละเนี่ยง่ายที่สุดในโลกนะ สองละง่ายที่สุดในโลก เอ๊ะเมื่อวานโยมติ๋ม ติ๋ม
ไม่มา
ไม่มา
ตาบวมร้องไห้
ไม้ไม้อยู่ไหน
ไม้ไม้ของไม้
ไม้ไม่มี
เขาเลิกใช้ไม้กันแล้ว
การสองปุคคละง่ายที่สุดในโลกนะ แล้วก็วิถีเราเขียนแบบง่ายๆเลยเหมือนกัน ลายมือก็ดีมากเลยลายมือนะ ลายมือใครอ่ะ อ๋อ ไม่ใช่คนนี้แหละ ดูนะเราแบ่งแค่ สองช่วง แล้วก็เขามีแค่สองคนนะนี่คือคนที่หนึ่ง เรียกว่า อนาภิสเมตาวีนัง นี่คือคนที่สองเรียกว่า อภิสเมตาวีนังเดี๋ยวก็จะมีคำแปลนะตอนตอนเรา แยกเป็นคู่ แล้วก็น่าจะมีกระดานเดียวใช่ไหม ใช่ไหม อนาภิสเมตาวีนังเนี่ยหมายถึง คนที่เอาเป็นว่าคนที่ยังไม่เคยได้มรรค คนที่ยังไม่เคยได้มรรคดูนะ ดูนี่ดูนี่ ตั้งแต่เวียนว่ายตายเกิด เป็นต้นมาจนถึง มรรคกำลังเกิด มรรคกำลังเกิดได้เกิดยัง
เกิด กำลังเกิด
เกิดเสร็จยัง
ยัง
ถ้าเสร็จจะเป็นอะไร
เกิด
ทำไมโยมอารยาเรียนรู้เรื่อง อ๋อเรียกว่าเคยได้เคยนี่เคยตกนะ ให้ลำโพงมันเสียงก้องก้อง เสียงมันยังไงไม่ค่อยอ่านั่นได้ได้แล้วได้ นะสังเกตนะ ถึงมรรคกำลังเกิดมรรคที่กำลังเกิดคือมรรคไหน โสดาปัตติมรรค แต่ถ้าตั้งแต่ผลเป็นต้นไปผลแรกเลยนะคือ
โอ้
โสผลโสผล ไปจนถึง
อรหันต์
ไปจนถึง ไปจนถึง
ปรินิปรินิพพาน ปัจฉิมจิต
เขียนว่าปัจฉิมอ่านว่าปรินิพพาน
ปัจฉิมจิต ปัจฉิมจิตคือปรินิพพาน
รู้เรื่องเขาไหม เขียนว่า
ปัจฉิมจิต
ปัจฉิมจิตแปลว่า
จิตสุดท้าย
จิตอะไรนะ
สุดท้าย
จิตดวงสุดท้ายแปลอีกว่า
คือปรินิพพาน
เกิดอีกไหม
ไม่เกิด
นั่นแหละนั่นแหละ มีแค่นี้ อ่า ส่วนอภิสเมตาวินังที่บอกไปตั้งแต่โสผลเป็นต้นไปจำงี้นะ แปลว่าเขาเคยได้มรรคแล้ว เขาจะต้องเป็น ผล ใช่ไหม พอมาดูสัจจะหรือเอาสัจจะมาทาบมาเทียบมาจับดูนะ คนที่ยังไม่เคยได้มรรคเนี่ย มรรคสัจจะจะเกิดไหม
ไม่เกิด
ใช่ไหมอ่าแต่ถ้าคนที่ได้มรรคไปแล้ว ตั้งแต่โสผลเป็นต้นไปเนี่ย มรรคเคยไหมเคยไปแล้วใช่ไหม ทุกสมุ
นะ
ก็ต้องเคยด้วย สรุปว่าทุกข์กับสมุเนี่ยเคยทุกคน มรรคเคยตั้งแต่ผล ทุกสมุเคยตั้งแต่ต้น มรรคเคย
ตั้งแต่ผล
โยมโยมมาริหัวเราะ หัวเราะเยอะน้ำหนักขึ้นนะโยมมารินะ อยู่บ้านไม่ได้หัวเราะใช่ไหม หรือว่าอยู่บ้านนั่งหัวเราะอยู่คนเดียว เอาใหม่เอาใหม่ ทุกสมุเคยตั้งแต่ต้น มรรคเคยตั้งแต่
ผล
ผลจบ จบไหม
จบ
ทุกสมุเคยหมดเลย มรรคเคยตั้งแต่
ผล
มรรคเคยตั้งแต่ผล ทุกสมุเคย
ตั้งแต่ต้น
กี่ ทุกสมุเคยกี่คน ทุกคนนี่กี่คน
ห้า ครูสี่กับ
เมื่อกี้บอกว่า
ทุกสมุเคย
สองละมีกี่คน
สิบสอง
มีสองคน
อ๋อ นึกว่าเป็นองค์ธรรม
เมื่อกี้เอ๋ออยู่เมื่อกี้ก็เอ๋ออยู่ครับ ทุกสมุเคย ทั้งสอง
สองสอง
ทั้งอนาภิและ
อา
อภิ
อภิ
มรรคเคย อภิ
อภิ
คนเดียว
ก็
จบไหม
จบ
จบ ขอจบแต่ยังจดอยู่เลยนะ
ว่าลืม
อ้าวมาดูนี่นะ หนังสือหน้า สามสิบเก้าใช่ไหม เอกสารหน้า
สามสิบสาม
สามสิบสาม สันนิษฐานทุกเคย หนึ่งก็เคยสองก็เคยอนาภิก็เคยอภิก็เคย
ก็เคย
จุดนี้ไม่ต้องใส่ลูก หนังสือใส่เหรอ ไม่ต้องใส่ เพราะว่าคำเต็มของเขาเนี่ย ไม่มีจุดนะ ถ้าจะจุดต้องจุดข้างหลังไม่ใช่จุดข้างล่าง จุดข้างหลังแปลว่าย่อใช่ไหม ใช่ไหม ถ้าจุดข้างล่างแปลว่า
เป็นตัวสะกด
เป็นภาษาบาลีที่ไม่ไม่ถูกนะไม่ต้องมีจุด ทุกเคยเกิดก็มาทั้งหนึ่งและสองคือมาทั้ง
อานา
นาภิและอภิ สังสยาท่อนแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่สมุไม่เคยมีไหม
ไม่เคย ไม่มี
ไม่มีเพราะอะไร
เพราะมันมาทั้งสอง
มันเคยทั้งนั้นแหละ
อ่านี่ตอบ
ทั้งหมดทั้งตัณหา
คำเดียวจบเลย เมื่อวานเป็นอะไรนะที่ไม่มาตา
ปวดไมเกรนจนหน้าบวมตาบวม
ไมเกรน
ปวดไมเกรนตกลงไมเกรนปวดหรือหัวปวด ไม่มีใช่ไหม ท่อนที่หนึ่ง ไม่มีคำตอบก็ตกเป็นคำตอบของท่อนที่สองท่อนเดียวตอบคำเดียวแปลคำเดียวว่าอามันตาใช่ องค์ธรรมของอามันตาก็คือองค์ธรรมเดียวกันกับสันนิษฐานหกยังไงยัง
นะ
สรุปคือได้ทั้งอนาภิและอภิ สองคนนี้รวมแล้วก็คือปู่สี่อริยะแปด ง่ายน่าถามให้ง่ายๆอืม
อนะทิคืออะไร ไม่ย่อมาจากย่อมาจากบาลีว่าอะไร
ดูดูดูก็ถามแบบนี้แบบท่านเนี้ย อะนะทิ
อานาภิเมตาวีนัง
นั่นแหละย่อมาจากว่าอะไร
คืออะไรคือความหมายใช่ไหม นี่คำเต็มคือนี่ไง อะนาภิสเมตาเวนัง ถ้าแปลตามศัพท์แปลว่า บุคคลผู้ยังไม่เคยเข้าถึงความเป็นผู้อริยสัจสี่
เคยรู้อริยสัจสี่
เออยังไม่เคยรู้เออได้เหมือนกันเหมือนกันบุคคลที่ยังไม่เคยรู้อริยสัจสี่
มานั้น
ใช่ไหมเฉพาะคำนี้ ส่วนอภิก็ บุคคลที่เคยรู้ อริยสัจสี่มาแล้ว เอาเริ่มชี้ อ่านพร้อมกันนะยัสสะทุกขาสัจจังอุปาจิตตาตัสสะสมุทัยสัจจังอุปาจิตตาติทุกขสัจจะเคยเกิดแก่บุคคลใดสมุทัยสัจจะ
ก็เคยเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม
วิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังขยาบทได้ ปุถุชนสี่อริยบุคคลแปดสาธุ เป็นวันทำการศึกษาวิชาสัจจยมกะ กาลหนึ่งปุคคละ ณ อทว วันนี้เราเริ่มที่ ปฏิปุ ของคู่แรกก็คือคู่ ทุกสมุ สันนิษฐานสมุกำลังเกิด สมุกำลังเกิดเนี่ยถ้าเราดูวิถีประกอบนะ ก็มีอยู่จุดเดียวเรียกว่าตะอุ ตะอุเนี่ยย่อมาจากตัณหายะอุปาทชเน เป็นจุดที่ตัณหากำลังเกิด นิก หนังสือหน้าสามสิบสองเอกสารยี่สิบสาม สันนิษฐานทุกข์ไม่ใช่กำลังเกิด วิธีคิดง่ายๆก็คือกำลังตาย กำลังดับนั่นเอง กำลังตายก็คือสังจัก กำลังดับทั้งหมดเลยนะ ซึ่งเราจะย่อว่าวัจจิพัง เพราะว่า กำลังดับเนี่ยมัน มันมีสองจุดก็คือจุดประวัติซึ่งเป็นจุดที่กว้างมาก ตั้งแต่ขาดับของปฏิสนธิไปจนถึง ขาดับของ จิตดวงสุดท้ายก่อนจุติจิตนะ ปฏิปกหนังสือหน้าสามสิบสองถึงสามสิบสามเอกสาร สองสี่ ทำไมลายมือสวยๆไปเขียนนู่นล่ะ โดนโดนไหมโดน โดนโดนเบียดหรือเปล่า เขางงเขางง
เขียนเร็วพระอาจารย์เขาเขียนเร็ว
แต่เขาเขาไม่เขาไม่รู้เรื่องว่าเราพูดอะไร
ไม่ใช่ค่ะกลัวว่าเดี๋ยวจะเขียนไม่
สันนิษฐานสมุไม่ใช่ กำลัง เกิด ถ้าลองตอบมาที่ว่าอะไรมาก่อนแน่แน่นอนณขณะเนี้ย ก็ต้องกำลังดับ ใช่ไหม เขาต้องการองค์ธรรมที่สมุไม่ใช่กำลังเกิดมันก็ต้องเป็นองค์ธรรมที่กำลังดับกำลังดับมีกี่จุด สองจุดใหญ่ๆนะ จุดที่สำคัญที่สุดคือสังจะ อีกจุดหนึ่งก็คือวัตถิพัง ทางขณะของปวัตติจิต แล้วก็มีอีกหลายหลายจุดเนี่ย ที่เป็นขาเกิดแท้ๆแต่สมุไม่ใช่